สวัสดีค่ะพี่ๆทุกๆคนวันนี้ลูกค้าเจ้นะคะ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองเกียร์นะคะ อ่ะน้ำมันเกียร์ที่เจ้เลือกใช้ให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเกียร์ของไอชินซึ่งเป็นสังเคราะห์100%ย้ำนะคะว่าเป็นสังเคราะห์100%แล้วก็กรองเกียร์ที่เจ้ใช้ให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นกรองเกียร์ของไอชินนะคะ ถ้าใครได้ใช้ไอชินเท่ากับว่าได้ใช้ของแท้ติดรถเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของเราที่นี่นะคะ ปกติเนี่ยเราใช้น้ำมันเกียร์4ลิตรก็เพียงพอนะคะ แต่ว่าช่างเจ้ใช้ 5 ลิตรนะคะ 5 ลิตรนี่เหลือไหม เหลือนิดนึงไหมอ๋อไม่เหลือนิดนึงนะทำไมถึง
ไม่เหลือครับ
5 ลิตรอะช่างเพราะว่าบางที่เห็นเขาใช้
เวลาเราเช็คล้น
4 ลิตร
เราเช็คล้นไม่ออกครับ เราเช็คล้นเนี่ยคือไม่ออกก็คือว่าสูตรเขาว่าถ้าน้ำมันปกติเนี่ยเวลาเราเติมไป4ลิตรเนี่ยเช็คล้นมันไม่ออกก็คือถ้าเราเติมไป5ลิตรเนี่ยจะระดับปกติคือว่าน้ำมันปกติต้องล้นออกนิดนึง
อ๋อ อ่า นิดนึงนะโอเค
ใช่ครับ
ก็คือ 5 ลิตรเป็นอะไรที่กำลังเหมาะสมเลยนะคะ อันนี้โซลีนอยเกียร์ที่มันดำๆนะคะ แล้วก็มีเนี่ยคราบสกปรกนะคะ เจ๊จะใช้น้ำยาฉีดให้พี่ๆนะคะ สะอาดหมดจดเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ของจริงนะคะ ทุกคนสิ่งสกปรกคราบสกปรกที่ฝังอยู่ก็จะแบบสะอาดล้างออกเลยนะคะ โดยไม่ต้องเช็ดออกเลยค่ะ หนูล้างตรงนี้หนูฉีดตรงนี้ด้วยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะแห้งแล้วก็สะอาดเลยไปดูอ่างเกียร์ว่าสะอาดแค่ไหนนะคะ อันนี้เจ้ถ่ายให้พี่ๆไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องช่างเอา ทำความสะอาดไปแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เห็นว่าแบบสกปรกนะคะ แต่ไม่มากนะคะ อันนี้ถือว่าแบบดีมากๆ เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ทุกๆ 40,000 กิโลนะคะ มันเป็นการดูแลรักษาอันนี้ work มากเลย มาดูว่าช่างอาร์ตล้างอ่างเกียร์ให้ลูกค้าสะอาดแค่ไหนคะ ช่างอาร์ตล้างอ่างเกียร์ให้พี่ๆได้สะอาดเบอร์นี้พี่ๆพอใจไหมคะ